สวัสดีครับวันนี้ทีมงานย่ำค่ำมาเข็นข้าวนะครับ ก็ได้ลงไปที่เรียบร้อยแล้วครับร้านนะเอ่อมามะขามนะครับ อ่าอำเภอบรรพตนะครับ ก็ รถเยอะมากเลยนะครับ อ่าข้าวราคาตอนนี้อยู่ที่ เอ่อ ข้าวเขียวข้าวเปียกอยู่ที่ห้าพันแปดนะครับ อย่าขยับรถตามเขาหน่อยนะ ร้านมามะขามแล้วอำเภอบรรพตพิสัยนะครับจังหวัดนครสวรรค์ ก็ทีมงานย่ำค่ำมาสี่คันนะครับมืดอีกแล้ว เอ้า รถเยอะนะครับข้าวก็เยอะ อันนี้ทีมงานย่ำค่ำก็ เหมือนเดิมนะครับมืดประจำถึงได้ ที่มาที่ไปของทีมงานย่ำค่ำนะครับ มืดทุกวันนะ ก็ ข้าวเยอะรถเยอะ ครับช่างครับ ติดไฟสวยโชว์หน่อยนะ โอ้ รถช่างครับครับอีอีหัวแดงนี่วิ่ง ไม่ยอมใครแล้วครับตามตูดตลอด ชอบรับฟันนี่ม่วงแล้ว ราคาเยอะครับทีมงานเยอะเออ รถเข้ารถออกเยอะเยอะ ซื้อมั่งขายมั่ง ข้าวออกเยอะรถเยอะนะทีมงานย่ำค่ำก็ สนใจติดต่อได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด สี่ หนึ่งนะครับ รับเข็นรถเข็นข้าวนะครับแล้วก็ตัดไม้ย่ำเทือก รถก็จะเริ่มแออัดละ รถเข้ารถเข้ารถออกก็ออก อันนี้ก็มาคู่ใจแล้ว หัวม่วง แต่ไม่ค่อยม่วงครับออกจะดำๆไปหน่อย ฝนฟ้าจะตกเหมือนกัน สวยมากครับอีสุตัวนี้สองร้อยสิบ ช่างง้อเปิดไฟเรียบร้อยแล้ว ข้าวสวยๆก็อยู่ที่หกพันสาม หกพันสี่แล้ว หัวใหม่ครับแต่กระบะไม่ใหม่ครับ รถคันนี้ ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับทีมงานย่ำค่ำรับจ้างทุกอย่างนะครับ ถ่ายให้ดูบรรยากาศหน่อย ก็วิ่งกลับบ้านไปก็ประมาณอ่าสิบแปดสิบเก้าโล น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ โอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์